นับขึ้นอีกนับนับเออเออนั่นน่ะนั่นน่ะเลขหาเลขหนึ่ง
เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าพ่อสมบอกห้าหนึ่งหนึ่งห้า หรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนก็ดูเอานะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับตรงนี้ หรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนครับ ส่องดูนะครับ ตรงนี้นะครับ
งามแดงจะไว้หมด
ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับเนี่ย ตรงนี้เหมือนเลขห้านะ ตรงนี้เหมือนห้านะ ห้ากับอะไร
นี่แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้จังจังไปอยู่ไกลๆจังเห็นกันนี่หายนี่นี่
ห้ากับ ห้ากับสาม
ออกมาอยู่นอกนี่ตัวใดมันคือ
อันนี้เป็นเลขอะไร มันเลขสามนะ มันเลขสามนะตรงนี้เห็นเป็นหนึ่งสองนะครับผม หนึ่งสองนะครับตรงนี้นะครับ นี้ ตรงนี้มองเห็นเป็นหนึ่งสองอ่าตรงนี้ข้างๆนี้มีสองห้าด้วย ชัดเลยสองห้า นี่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้แอดก็จะมา ตามหาตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับ เป็นตัวเลขมงคลนะครับเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ คนที่เคยขอได้นะครับ
เออมาเบิ่งพอบอกเอ้ยบ้าน
แอดก็จะเอาตัวเลขจากฝาน้ำแดงนะครับที่มา ให้กุมารนะครับ ปกติ ปกตินะครับน้ำแดงจะไม่ยุบนะครับแต่ถ้ามา ถวายให้กุมารตรงนี้น้ำแดงจะยุบหายไปเลยนะครับ เป็นความบอกเล่าของพ่อสมนะครับ จากปกติที่เคยไป ไหว้ที่ต้นอื่นนะครับกุมาร น้ำแดงจะไม่ไม่ลดลงนะครับประมาณ กี่วัน จากยักมือ อืม ประมาณ สี่ห้าวัน น้ำแดงลดลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะส่องหาตัวเลขกับกุมารที่ต้น โพต้นนี้นะครับ เป็นความบอกเล่าของพ่อสมนะครับ ว่าตรงนี้มีกุมารนะครับผม แอดก็จะส่องหาตัวเลขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องทรัพย์เทวดา กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอโชคมาขอโชคตัวเลขมงคลนะครับฝาส่วนฝาน้ำแดงนะครับ เป็นเลขสองเก้านะครับฝาน้ำแดงเป็นเลขสองเก้านะครับเลขสวยครับ สองเก้านะครับหรือจะเป็นสองหก เพราะเก้าตัวเดียวกันกับหกนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้ครับ แล้วเราก็จะส่องหาตัวเลขที่ต้นนะครับ โพนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะเด้อกุมารขอโชคขอลาภขอตัวเลขมงคลให้ เอฟ ซี นะเด้อ ให้ส่องเห็นให้มองเห็นตัวเลขนำโชคมื้อนี้วันนี้เด้อกุมาร ได้ละ เห็นไป ตอนนี้เราก็ ส่องหาดูนะครับ หรือท่านผู้ชมจะมองตามแอดก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นเลขห้า ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนเลขห้านะ เหมือนเลขห้านะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คล้ายแปดนะ คล้ายๆแปดนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนเลขห้านะ หรือท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไปไง เห็นไป
ก็เห็นว่ะ
กุมารเอ้ยเอาตัวเลขให้ชัดๆเนี่ยเด้อ เลขมงคลมือนี่เด้อห้าน้อยก็ได้เด้อ ห้าน้อยก็ดีห้าน้อยก็ดีมือนี่เฮงๆรวยๆเด้อ ให้ เอฟ ซี ได้ โชคได้ลาภนำเด้อกุมารเด้อ มองไม่เห็นเลยครับตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับที่ก่อน ท่านผู้ชมครับ พ่อสมบอกว่าเห็นตัวเลขตรงนี้เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับหรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนครับ ตรงนี้นะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้า
นับขึ้นอีกนับนับมือเออนั่นน่ะนั่นน่ะเลขห้าเลขหนึ่ง
เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าพ่อสมบอกห้าหนึ่งหนึ่งห้า หรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนก็ดูเอานะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับตรงนี้ หรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนครับ ส่องดูนะครับ ตรงนี้นะครับ
โอ้งามแดงจะวายหมด มาอยู่กับแดงจริงๆ แดงคนฟ้าบ้านน้ำแดง
แต่ผมเบิ้ง เบิ้งแค่ชัดมันว่าเป็นเลขนี่นี่มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลขอะไรครับเนี่ย ตรงนี้เหมือนเลขห้านะ ตรงนี้เหมือนห้านะ ห้ากับอะไร
นี่แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้จังจังไปอยู่ไกลๆจังเห็นครับนี่นี่เลขห้านี่เลขหนึ่ง
ห้ากับ ห้ากับสาม
ออกมาอยู่นอกตัวแดงจังครึ่ง
อันนี้เป็นเลขอะไรเนี่ย เหมือนเลขสามนะ เหมือนเลขสามนะตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเลขสามนะ เลขสามเลขอะไร เลขสามเลขอะไรดีครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เหมือนเลขห้านะ ห้ากับสาม แต่อยู่คนละที่นะครับห้ากับสามคนละที่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตรงหนึ่งนะครับแอดมองเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนครับตรงนี้ครับ มองเห็นเป็นเลขสามเหมือนกันครับ สามกับเก้าหรือ ประมาณนี้แหละครับ สามกับเก้านะครับ แต่ให้สังเกตตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มองเห็นเป็นตัวไหนครับ ตรงที่บอกว่าเป็นห้าหนึ่งนะครับตรงนี้นะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปที่ข้างในอีกนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขที่ฝาน้ำแดงที่ถวายให้กุมารก็สองเก้านะครับสองเก้า สองเก้านะครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่ต้น ตะเคียน หรือกุมารแดงน้อย ในป่านี้นะครับ ที่มีต้นตะเคียนแม่ตะเคียนนะครับ ที่เคยมาขอนะครับ อันนี้ก็ถวายน้ำแดงกุมารนะครับ เลขฝาน้ำแดงก็สามเจ็ดครับผม สามเจ็ดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ พ่อสมมองเห็นเป็นหนึ่งสองนะครับผม
นับขึ้นไปนับขึ้นไปนั่นเอิ้น
หนึ่งสองนะครับตรงนี้นะครับ
มือมือเจ้า
นี้ ตรงนี้มองเห็นเป็นหนึ่งสองเอาตรงนี้ข้างๆนี้มีสองห้าด้วย ชัดเลยสองห้า เฮ้ยไม่ใช่สองห้า สามสามอีกแล้ว หรือจะเป็นสามห้า
สู้หนึ่งสองไว้หนึ่งสองยังแก่งเลย
นี่ไหมนี่ไหม ชัดด้วยเนี่ย
เขาว่าเห็นน้ำต่อดีกว่า
ชัดเลย อะไรล่ะ นี่ นี่ สามสามหางสามสาม
ไม่เห็นเห็นแต่หนึ่งสองหนึ่งสองนั่น
เหรอ แต่พ่อสมมองเห็นเป็นหนึ่งสองครับ แต่แอดมองเห็นสามห้าหรือสามสามนี่ชัดเลยครับ พ่อสมมองเห็นหนึ่งสอง ตรง
นั่นมือมือเจ้าอยู่
ไหนล่ะ
นี่มัน
เออหนึ่งสอง นี่หนึ่งสอง
แกงฟางอยู่นี่
หนึ่งสองตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับแอดมองเห็นนะครับตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็ แล้วแต่โชคของแต่ละคนนะครับ ลองดูนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็สามห้าแล้วก็ฝาน้ำแดงสามเจ็ดครับผม เป็นเลขมงคลสำหรับวันนี้ครับ หรือจะมองไว้เป็นแนวทางวันที่หนึ่งธันวาคมก็ได้นะครับ
เนี่ย
เผื่อจะมีโชคกับต้น ตรงนี้นะครับกุมารแดงน้อยนะครับผม
เฮ็ด เที่ยงกันอยู่ พัดสองตัวนี่
ตรงนี้นะครับ
นี่สองตัวเหรอ
อันนี้ก็จุดธูปขอกุมารนะครับแล้วก็ถวายน้ำแดงครับผม เด้อแม่ตะเคียนหรือกุมาร แดงหน่อยขอโชคขอลาภนำเด้อมื้อนี้ ขอเลขมงคลมื้อนี้วันนี้เด้อขอให้มีโชคมีลาภ เอฟ ซี มีโชคนำเด้อสาธุ ตัวเลขที่มองเห็นกับฝาน้ำแดงเด้อกุมาร ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับตัวเลขมงคลกุมาร สองที่นะครับกุมารสองที่สองจุดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็นจอมปลวก จอมปลวกใหญ่นะครับ ตามที่ คนทรงบอกว่าตรงนี้เป็นที่ของปู่ดำนะครับ เป็นที่ของปู่ดำนะครับ เป็นจอมปลวกใหญ่นะครับ คนที่เคยมาทรงตรงนี้บอกว่าเป็นที่ของปู่ดำนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาส่องจอมปลวกที่ขึ้นมาใหม่นะครับเล็กๆข้างๆนะครับ ให้ส่องมองหาตัวเลขนะครับ สาธุเด้อปู่ดำปู่ปกปักรักษาอยู่หม่องนี้เด้อลูกหลาน ขอ ตัวเลขมงคลเด้อปู่เด้อวันนี้วันนี้ โปรดอย่าถือสาลูกหลานเด้อ ขอตัวเลขมงคลนะปู่นะ สาธุสาธุขอให้เห็นแจ้ง ขอให้มีโชค มีลาภเด้อปู่เป็นตัวเลขมงคลเด้อ ท่านผู้ชมมองเห็น ตัวเลขไหมครับ ลองดูนะครับผม เห็นห้านะครับ ส่วนห้าอะไรก็ดูนะครับ ห้าสามสอง ห้าสามสองนะครับ เห็นไหมครับห้าสามสองนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชม ผู้ติดตามรับชมมีโชคลาภนะครับ โชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ